เปิดภาพปัจจุบันเคอิโงะซาโต สวยฉ่ำประกาศทำตามฝันชิงมงมิสทิฟฟานี่ สองพันยี่สิบห้า ยังจำกันได้ไหมเอ่ยกับหนูน้อยเคอิโงะซาโตครับหนูน้อยที่ตามหาพ่อเมื่อสิบกว่าปีก่อนครับวันวานล่าสุดนั้นครับเติบโตเป็นสาวสวยฉ่ำว้าวแล้วพร้อมกับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นซากุระเคอิโงะซาโตและประกาศว่าอยากจะทำตามความฝันอีกหนึ่งอย่างคือการประกวดมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สโดยน้องซากุระซาโตนั้นก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวพร้อมกับระบุว่าซากุระขอทำตามความฝันอีกหนึ่งอย่างที่ซากุระอยากทำมากคือลงประกวดเวที Miss Tiffany Universe สวัสดีแม่แม่แฟนๆนางงามทุกคนนะคะซากุระเคอิโงะซาโตอายุ ยี่สิบห้า ปีการศึกษาจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยนเรศวรซากุระได้รับโอกาสดีๆและแฟนคลับที่น่ารักของซากุระจะลองทำตามความฝันฝากแม่ๆพี่ๆทุกๆคนเป็นกำลังใจและติชมซากุระได้ตลอดเลยนะคะซากุระพร้อมปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นงานนี้ใครเป็นแฟนคลับของน้องซากุระนะครับส่งแรงใจแรงเชียร์ให้เธอด้วยจ้าไปต่อกับที่อีกหนึ่งข่าวนี้ครับรวยทั้งตระกูลสามีนางเอกดังย้ายธุรกิจร้านทองมาเปิดที่แห่งใหม่แล้วอลังการมากก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับตระกูลคูหาเปรมกิจครับโดยเป็นครอบครัวของไฮโซเซนต์ ธราภุชคูหาเปรมกิจสามีสุดที่รักของมิวนิษฐานางเอกชื่อดังครับที่ล่าสุดนั้นมีการย้ายสถานที่แห่งใหม่ครับหลังดำเนินธุรกิจมานานกว่า แปดสิบ ปีทั้งนี้ก็พบว่า ไอ จี มารีนมาคินคูหาออกมาเผยภาพพร้อมกับระบุข้อความว่าขอแสดงความยินดีกับครอบครัวคูหาเปรมกิจนะคะวันนี้ห้างทองจิ้นไถ่เฮงที่ดำเนินธุรกิจมากว่า แปดสิบ ปีได้ย้ายมาเปิดที่ใหม่บนถนนมหาชัยวังบูรพาภิรมย์เรียนเชิญคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณลุงคุณป้าที่จะซื้อทองซื้อที่จิ้นไถ่เฮงนะคะจะได้เฮงๆมาต่อกันอีกหนึ่งข่าวนี้ครับไม่รวยทำไม่ได้เปิดของขวัญน็อตวิศรุตแจกพนักงานเห็นแล้วบอกเลยว่าอิจฉาสมกับเป็นนักธุรกิจแนวหน้าของเมืองไทยจริงๆครับสำหรับหนุ่มน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์สามีสุดหล่อของซุปตาสาวอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตที่ในบทบาทของคุณพ่อและคุณสามีนั้นก็น่ารักอบอุ่นเอาซะเหลือเกินขณะที่ในอีกบทบาทหนึ่งนะครับก็เป็นเจ้านายของน้องๆพนักงานในโรงงานของตัวเองครับก็ใจดีจนหลายคนนั้นบอกเลยว่าอยากจะได้บอสแบบนี้จริงๆเพราะเมื่อไม่นานมานี้ครับมีผู้ใช้รายหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทสายไฟฟ้า vnine ของน็อตวิศรุตนี่แหละครับโพสต์ภาพของขวัญจำนวนมากที่บริษัทนั้นจัดเตรียมไว้แจกพนักงานงานเลี้ยงปีใหม่นี่แหละเรียกได้ว่าแค่เห็นก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจและมีกำลังใจทำงานแบบสุดๆไปเลยโดยจากคลิปและภาพนะครับเผยให้เห็นของขวัญจำนวนมากที่บริษัท vnine เตรียมไว้แจกพนักงานไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone Apple Watch เงินสดทองคำเครื่องใช้ไฟฟ้าจักรยานมอเตอร์ไซค์และอีกหลายๆอย่างครับซึ่งทางเจ้าของคลิปนั้นระบุข้อความด้วยว่าพ่อทำถึงทุกปี New Year Party สองพันยี่สิบห้า Hashtag สายไฟ vnine อย่างไรก็ตามนะครับคลิปและภาพดังกล่าวการเป็นไวรัลมียอดเข้าชมกว่า สามแสน ครั้งโดยชาวเน็ตที่ได้เห็นนะครับต่างก็ปลื้มใจแทนพนักงานบริษัทนี้พร้อมกับบอกว่าโชคดีที่มีผู้บริหารที่เข้าใจหัวอกคนทำงานพร้อมอวยพรให้ขอให้ธุรกิจนั้นเติบโตไปเรื่อยๆตอบแทนน้ำใจที่มอบให้กับคนทำงานเป็นอย่างดีมาโดยตลอดอีกด้วยต้องบอกว่าไม่รวยจริงๆทำแบบนี้ไม่ได้จ้า